ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ
วันที่สองกับการมาอยู่ที่บ้านอีต่องของพวกเรา วันนี้ตื่นกันมาตั้งแต่ตีสี่ ตอนเช้าของที่นี่มืดจนมองไม่เห็นอะไรเลย เราจะพาเพื่อนๆไปดูพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้ากัน ท้องฟ้าก็มีแต่ก้อนเมฆเต็มไปหมด แล้วแบบนี้จะเห็นพระอาทิตย์ไหมเนี่ย ตอนเช้าของที่นี่บรรยากาศดีมากเลย ใครอยากจะเห็นทะเลหมอกก็ตามมาดูในตอนนี้กับพวกเราสิ รับรองต้องถูกใจแน่นอน ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็ตามมากันได้เลย
Rabbit Let's Go!
กลับมาพบกันในเช้าวันที่สองกับการมาเที่ยวบ้านอีต่องของพวกเรา วันนี้ตื่นกันมาตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง เพื่อเตรียมตัวที่จะขึ้นไปยังจุดชมวิวดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน บรรยากาศในหมู่บ้านยังมืดอยู่เลย มองไปรอบๆแทบไม่เห็นอะไร
เรากำลังจะขึ้น ไปที่จุดชมวิวเพื่อไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะครับ เมื่อคืนนอนเย็นสบายมาก เย็นมาแทบ ไม่ต้อง แทบไม่ต้องเปิดพัดลม
เช้านี้อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศา เดินออกมาจากที่พักเล่นเอาหนาวสั่น มาถึงตรงสะพานริมอ่างเก็บน้ำไม่มีแสงไฟเลย ต้องอาศัยแสงไฟจากกล้องช่วยจึงมองเห็นขึ้นมาบ้าง
ตอนนี้กำลังมารอขึ้นรถไปที่จุดชมวิวนะครับ ทุกคนตื่นมากันแต่เช้าเลย
นักท่องเที่ยวต่างรีบตื่นกันมาแต่เช้า เพื่อจะขึ้นไปยังจุดชมวิวเนินช้างศึก เพราะมีเป้าหมายเดียวกันคือไปดูพระอาทิตย์ขึ้น น้องแทมตอนแรกที่ดูยังไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่ ตอนนี้สงสัยจะเจออากาศที่หนาว เลยทำให้ตื่นเต็มตาแล้วสิ ปกติก็ไม่เคยจะได้ตื่นเช้าขนาดนี้ด้วย แต่เพราะมาเที่ยวจะเช้าแค่ไหนก็ตื่นได้ บรรยากาศตอนเช้าที่บ้านอีต่องวันนี้ดีจริงๆ เพราะเมื่อคืนฝนตก ทุกพื้นที่เลยดูชุ่มฉ่ำไปหมด อุณหภูมิเช้านี้ ยี่สิบเอ็ด องศาถึงจะทำให้พวกเราสั่น แต่ก็ไม่ทำให้เราท้อที่จะมายืนรอรถกัน คนยืนรอต่อแถวกันยาวเลย
ไปไปไปครับมีสองท่านครับ
แต่ก็รอไม่นานมากนัก เพราะมีรถรับจ้างหลายคัน ไม่กี่สิบนาทีก็ได้ขึ้นรถกันแล้ว พอคนเต็มรถก็ออกเดินทางกันทันทีอย่างไม่รอช้า ไม่งั้นเดี๋ยวจะไปไม่ทันชมพระอาทิตย์ขึ้นกัน ตามไปดูกันครับว่าบรรยากาศตอนเช้าของเนินช้างศึกจะสวยแค่ไหน นั่งรถกันมาได้ไม่นาน ความมืดเริ่มเปลี่ยนเป็นความสว่าง ตอนนี้ยังไม่ทันจะหกโมง ท้องฟ้าก็เริ่มสว่างกันซะแล้ว มองออกไปที่ท้องฟ้าก็มีแต่ก้อนเมฆเต็มไปหมด แล้วแบบนี้เราจะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นกันไหม บรรยากาศระหว่างทางของเช้านี้ต่างไปจากเมื่อวาน ต้นไม้ใบหญ้าก็ชุ่มฉ่ำไปด้วยฝนจากเมื่อคืนท้องฟ้าที่ดูขมุกขมัว ร่างกายสัมผัสกับอากาศที่เย็นแบบสบายๆ ให้ความสดชื่นของการเริ่มต้นในวันใหม่ได้เป็นอย่างดี การจะขึ้นมาที่จุดชมวิวในตอนเช้า จะมีรถรับจ้างมาจอดคอยรับเรา อยู่แถวสะพานริมอ่างเก็บน้ำที่เดิม โดยรถเที่ยวแรกจะเริ่มตอนประมาณตีห้าจนไปถึงเที่ยวสุดท้ายก็ประมาณเกือบสิบโมง ค่าบริการก็ไม่แพง ไปกลับแค่คนละห้าสิบบาทเท่านั้นเอง การมาเที่ยวที่บ้านอีต่อง จะให้เล่าแค่ตอนเดียวคงจะไม่หมด เพราะที่นี่นั้นมีอะไรหลายอย่าง ให้เราได้ค้นหาและสัมผัส หากจะให้เราเล่าแค่ตอนเดียวจบมันคงจะไม่เต็มอิ่มกับสิ่งที่เราได้พบเจอเป็นแน่ เพราะผมอยากให้เพื่อนๆได้ซึมซับกับการได้ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ สูดหายใจไปกับอากาศที่บริสุทธิ์ รับรองว่าหากเพื่อนๆได้มาพักค้างคืนอยู่ที่นี่เหมือนกับพวกเรา ต้องหลงรักและไม่อยากกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆแน่นอน ตอนนี้ยังไม่ทันจะหกโมงเช้าเลย พระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นมาแล้ว แต่มีเมฆหมอกปกคลุมท้องฟ้าเต็มไปหมด แสงจากดวงอาทิตย์จึงไม่อาจสาดส่องออกมาได้เท่าไหร่ ใครที่อยากจะขึ้นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นตั้งแต่เริ่ม ผมว่าคงต้องขึ้นมาตั้งแต่ท้องฟ้ายังมืดๆอยู่ แต่ต้องมาจับจองรถคันแรกให้ได้นะ ไม่งั้นถ้ามาสายต้องรอคิวนาน กว่าจะได้ขึ้นมาท้องฟ้าก็สว่างพอดี การนั่งรถรับจ้างมาแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ได้เจอเพื่อนใหม่ ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ว่าแต่ละคนได้ไปเจออะไรมาบ้างในการมาเที่ยวที่นี่ ทำให้เราได้รู้ว่ามีที่ไหนน่าไปเที่ยวอีก และจะเดินทางไปเที่ยวต่ออย่างไร ตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวกันเสียที แต่พอลงจากรถลงมาฝนก็ตกลงมาอีกแล้ว
นู่นขึ้นไปจุดสูงสุดทะเล
ที่นี่มีอากาศอยู่แค่สองอย่างเท่านั้นเอง ไม่ฝนตกก็หนาว ชอบอากาศแบบนี้จริงๆ
นู่นแดงอยู่ตรงโน้นอาทิตย์
ตอนตอนที่เราเห็นรถมามันแดงอยู่ข้างหลังหนู
ใครมาเที่ยวที่นี่ นอกจากจะต้องเตรียมเสื้อกันหนาวมาแล้ว ก็อย่าลืมพกร่มหรือเสื้อกันฝนมาด้วยนะ ว่าแล้วก็เดินไปหาที่ชมพระอาทิตย์กันดีกว่าตอนนี้แทนที่จะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้น
ทะเลหมอก
กลับได้เห็นแต่ทะเลหมอกเต็มไปหมด ก่อนที่พวกเราจะมาเห็นในรีวิว แถวนี้มีหมอกปกคลุมขาวโพลนเลย แต่พวกเรามาเสียดายที่อากาศไม่เป็นใจ ได้เจอแต่อากาศที่หนาวเย็นและฝนตก
นี่
ตอนนี้ผมขอเดินลงไปในช่องหลุมหลบภัย เพื่อหาทางขึ้นไปยังเนิน จะได้มองเห็นวิวชัดๆ นักท่องเที่ยวคนอื่นที่มาถึงกันเร็ว ต่างก็มาจับจองพื้นที่วิวดีๆ เพื่อตั้งกล้องถ่ายภาพพระอาทิตย์กำลังขึ้นกันหมด แต่พระอาทิตย์จะขึ้นจากตรงไหนนะ นั่นไงครับ เริ่มเห็นพระอาทิตย์กำลังค่อยๆขึ้นอยู่หลังเขาลูกนั้น
นู่นไปเนินโน้นอ่ะ
จากจุดที่ผมยืนอยู่เมื่อกี้ รู้สึกมันจะเห็นวิวไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ตอนนั่งรถขึ้นมาผมแอบไปเหลือบเห็น ว่าตรงนั้นมีเนินโล่งให้เดินเข้าไปได้ ลองเข้าไปยืนดูจากตรงนั้นดีกว่า ผมว่ามันต้องเห็นวิวได้ดีกว่าตอนแรกแน่เลย ระหว่างที่เดินมาลมก็พัดเอาความหนาวเย็นมากระทบตัวอยู่ตลอดเวลา พร้อมกับสายฝนที่ตกลงมาปล่อยๆ ทำให้รู้สึกชุ่มฉ่ำไปทุกย่างก้าว น้องแทมก็คอยเดินตามมาอยู่ตลอด ไม่กลัวหนาวไม่กลัวฝนกันเลย กว่าจะเดินมาถึงตรงนี้กันได้ก็เล่นเอาหอบ อาจเป็นเพราะพวกเราอยู่กันบนเขาสูงด้วย เลยจะหายใจเหนื่อยกว่าปกติ แต่พอมาได้เห็นวิวสวยๆแบบนี้ ความเหน็ดเหนื่อยจากที่ออกแรงเดินมาไกล ก็หายกันเป็นปลิดทิ้ง
ทีนี้ฝนตกอีกแล้ว ไม่ค่อยมีหมอกแต่ฝนตก
สายฝนก็ตกลงมาอย่างไม่หยุดหย่อน ดีที่ไม่ตกลงมาแรงมากนัก ไม่งั้นคงอดได้เห็นวิวสวยๆแน่
เห็นรถ มีสองคันเลี้ยวขึ้นไปเนินนู้นน่าจะเห็นชัดกว่า เนินนู้น เห็นมีรถมันเลี้ยวขึ้นขึ้นไป มุมถ้าเนินนู้นน่าจะเห็นนะ นะวันนี้น่าจะไม่เห็นละเจอฝนตก ตอนนี้ก็หกโมงแล้ว ไม่เห็นพระอาทิตย์เลย
ไปทางนู้น
นู่นพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งโน้น เมฆเยอะมองไม่เห็น เมฆบัง
มองไปสิ
เดินขึ้นมาบนนี้กันตั้งนาน แต่ก็เพิ่งจะหกโมงเองนะเนี่ย แต่พระอาทิตย์ก็ยังไม่ปรากฏกายให้เราได้เห็น เมฆหมอกก็รวมตัวกันหนาบังวิวพระอาทิตย์ไปหมด สงสัยวันนี้เราจะได้เห็นแต่ก้อนเมฆกันแล้วสิ เช้านี้ใช้แรงเดินไปเยอะ ตอนนี้ท้องก็ชักจะเริ่มหิว ไม่รู้ว่ามื้อเช้าที่โรงแรมจะมีอะไรให้เราได้กินกันบ้าง คิดถึงข้าวต้มร้อนๆ กาแฟอร่อยๆสักแก้ว แถมด้วยปาท่องโก๋อีกสักตัว ท้องชักจะร้องจอกๆแล้วสิ หลังจากที่เฝ้ารออยู่นาน พระอาทิตย์ก็เริ่มปรากฏกาย ออกมายลโฉมให้เราได้เห็นกันบ้าง ถึงแม้จะไม่เต็มดวงเพราะโดนก้อนเมฆบัง แต่ก็ได้ภาพสวยไปอีกแบบ วันนี้พระอาทิตย์คงจะสู้ก้อนเมฆไม่ไหวจริงๆ การขึ้นมาชมพระอาทิตย์ขึ้นเช้านี้ก็คงต้องพอแค่นี้แล้วครับ เพราะท้องเริ่มร้องจอกๆ คงต้องกลับไปหาอะไรกินกันก่อนนะ เติมพลังกันเสร็จแล้วเดี๋ยวพวกเราค่อยไปเที่ยวกันต่อ มาติดตามกันต่อในตอนหน้านะ สำหรับใครที่อยากจะขึ้นมาชมวิวพระอาทิตย์ที่จุดชมวิวเนินช้างศึก ผมขอบอกให้ตื่นมาตั้งแต่เช้าหน่อย ออกมารอรถที่สะพานสักตีห้า จับจองขึ้นรถมาเที่ยวแรกๆ ก็น่าจะได้เห็นวิวสวยๆก่อนใครนะ แต่มันก็แล้วแต่ช่วงด้วยว่าฟ้าจะเปิดเป็นใจให้เราไหม
ตกอีกแล้ว
ก็ต้องขึ้นมาวัดดวงกันหน่อยล่ะครับ
ไม่ค่อยมีหมอกเดี๋ยวฝนตก
หวังว่าถ้าเพื่อนๆมากันจะโชคดีกว่าพวกเรานะ ตอนหน้าไปหาข้าวเช้ากินกัน อยากจะบอกว่าข้าวต้มกุ้ยของที่นี่อร่อยมาก ชักติดใจที่นี่แล้วสิ เราจะพาเพื่อนๆไปชมน้ำตกกัน น้ำก็เย็นสบาย วิวก็สวยมากเลยขอบอก ใครไม่ได้มาตรงนี้ถือว่าพลาด แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือน เวลาที่มีคลิปใหม่ๆจากพวกเรา ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ แล้วมาติดตามกันต่อกับการมาเที่ยวที่บ้านอีต่องของพวกเรา มาเจอกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ
ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย